ายจ่ายต่อเดือนของเราก็จะเท่ากับเบาๆครับ 172,000 แล้วถ้า 1 ปีก็เท่ากับ
โยสวัสดีครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับวันนี้นะเพื่อนๆพิเศษมากๆเพราะว่าเราเนี่ยจะพาไปดูนะครับว่าการจะทำ YouTube สักตอนนึงเนี่ยมันมีเบื้องหลังการเตรียมอุปกรณ์ยังไงบ้างและใครที่อยากรู้นะครับว่าจะทำ YouTube ปีนึงเนี่ยมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ผมจะพาไปดูตั้งแต่ใช้เงินแค่หลักหมื่นยันหลักล้านไม่ได้โม้ด้วยอันนี้เรื่องจริงเต็มๆถ้าเพื่อนพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผมไปก่อนที่จะพาไปบุกออฟฟิศดูนะเพื่อนๆหนึ่งในพาหนะที่สำคัญมากๆในการออกกองถ่ายงานก็คือรถยนต์นะผมเชื่อว่าหลายๆช่องหลายๆ youtuber เนี่ยเขาจะใช้รถตู้กันใช่ไหมแต่เราเป็นช่องรถอะครับทุกคนเราจะไปนั่งรถตู้ให้คนขับก็ไม่ได้ฉะนั้นครับผมเนี่ยเลือกใช้ Honda ใช่แล้วครับฟังไม่ผิดหรอกเพราะ Honda ตอนนี้นะเขาออกรุ่นใหม่ออกมาคือ Honda The City Hatchback และตอนนี้อยู่ข้างหลังผมแล้วครับไปดูกันเลยครับ
เจ้า New Honda City Hatchback รุ่นใหม่คันนี้นะเพื่อนๆเขามาเริ่มต้นด้วยค่าตัวที่น่ารักมากๆครับแค่ 599,000 เท่านั้นนอกจากราคาน่ารักนะรูปทรงและดีไซน์ของเขาอะมันถูกใจวัยรุ่นอย่างพวกเรามากครับมันดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นเส้นสายของเขาดูสปอร์ตมากขึ้นเพื่อนดูไฟหน้า LED ของเขาสิครับตริงนี่มันให้อารมณ์ล้ำสมัยมากขึ้นครับ
ด้วยชุดแต่ง RS รอบคัน โอ้โห เท่สุดๆไปเลยครับผม
มาดูด้านข้างครับเส้นสายรอบตัวรถของเขาก็ยังมีความสปอร์ตและสิ่งหนึ่งที่ต่างมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆดู Honda City ข้างหลังเขาจะเป็นรถซีดานใช่ไหมมันก็จะฟืบลงมาอย่างนี้แต่ Hatchback เนี่ยความกว้างของเสา C หรือว่าความกว้างของด้านท้ายตูดตรงนี้มากขึ้นทำให้คนที่นั่งหลังก็ได้รู้สึกห้องโดยสารเขาเนี่ยโปร่งมากขึ้นและการเก็บสัมภาระของเขาดีขึ้นมากๆอันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยมาดูเลยครับตีดิงเหมาะมากๆนะเพื่อนสำหรับคนเมืองหรือว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยที่ใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบไปได้ทุกที่อยู่ในคันเดียวจบไม่ต้องมีรถหลายคันแล้วทำงานก็ได้และที่สำคัญนะเพื่อนมันขนของได้เยอะมากเพื่อนๆดูฮะดูกระเป๋ากล้องผมอ่ะนี่เป็นไงแล้วเบาะหลังของเขานะเป็นความเจ๋งอีกแล้วอยากจะโชว์เพื่อนมันพับเปลี่ยนรูปแบบได้ถึง4แบบด้วยกันครับ และโดยปกตินะเพื่อนๆเวลาพวกเราทำงานเนี่ยหลักๆเลยนะต้องมีแน่ๆกล้องหลักกล้องรองกล้อง GoPro ไมค์เก็บเสียงไมค์ wireless อยู่ในกระเป๋าตัวนี้พร้อมกับขาตั้งกล้องเท่ๆหนึ่งอันแล้วมีอีกอันหนึ่งด้วยเก็บไว้เผื่อไว้นี่โดรนเผื่อว่าไปสถานที่ที่กว้างๆหน่อยเราจะได้บินแบบสวยๆงามๆส่วนนี้นะเป็น stabilizer นะครับที่ตากล้องใช้อยู่นะมีรองเท้าบางทีเราไปถ่ายหลายงานใช่ไหมก็กล่องรองเท้ากันหนึ่งนี่ขออวดหน่อยนะครับติ๊งติ๊งนี่ อันนี้น้องไปให้มานะ love มากเลยประมาณนี้แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าบางทีวันหนึ่งเรารับ2งานเราก็จำเป็นจะต้องมีชุดไปเปลี่ยนนี่คือเบื้องหลังอะคนจะเห็นได้อยู่หน้ากองปิ้งพร้อมแล้วอ่ะนี่คือเวลาเราจะออกกองแต่ไปดูออฟฟิศกันดีกว่าเพราะมีแค่นี้มันยังตัด YouTube ไม่ได้ใช่ไหมตามผมไปที่ออฟฟิศกันเลยครับไป เอาแล้วเพื่อนๆนี่นะครับก็คือออฟฟิศเล็กๆของพวกเรานะที่ผมเนี่ยก็เช่าที่ตรงนี้อยู่นะจริงๆเนี่ยก็เป็นร้านข้าวสารของที่บ้านใช่ไหมเพื่อนผมเลยมองว่ามันติดริมถนนด้วยนะเราก็น่าทำเป็นออฟฟิศไปดูกันดีกว่าตีดีดีตริงนี่ครับผมโอ้ยจริงๆหลายๆคนที่ได้ดูคลิปเล่นเกมคริสต์มาสนะครับก็จะเห็นคร่าวๆแล้วนะปกติก็จะนั่งทำงานกันประมาณ 5-6 คนนะก็บอกเพื่อนก่อนเลยนะครับว่าการทำอาชีพเป็น youtuber เนี่ยกับเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนกันครับคือถ้าเราจะเริ่มแบบลงทุนไม่เยอะเป็นเจ้าของร้านลวกเองเสิร์ฟเองเก็บตังค์เองล้างจานเองเนี่ยเราก็ทำได้หรือถ้าเกิดว่าคุณจะไปเปิดร้านในภัตตาคารตามห้างแน่นอนมันก็ต้องลงทุนหลักล้านซึ่งการเป็น youtuber ก็เหมือนกันครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเริ่มต้นเนี่ยโทรศัพท์สมัยนี้มันก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้แล้วก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันมาตัดต่อวิดีโอแล้วก็อัพขึ้น YouTube ได้เลยฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ไม่อยากลงทุนเยอะเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเลยก็ได้นะเพื่อนๆบอกเลยนะความลับของ YouTube เนี่ยคนที่ดูเนี่ยเขาชอบความ real ก็ไม่จำเป็นจะต้องทำเป็นแบบภาพสวยสุดๆอลังการงานสร้างเหมือน Netflix ไม่จำเป็นอันนี้ก็สำหรับใครที่อยากเริ่มต้นเหมือนผมตอนแรกนะเพื่อนๆถ้าใครได้ดูนะก็จะเห็นว่าโอ้กล้องโทรศัพท์ไปตั้งกดปุ๊บเราก็วิ่งไปเฮ้ยภาพมันตรงไงวะอ่ะตรงแล้วเราก็ถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปตัดช่วงแรกๆถามว่าตัดยังไงตัดไม่เป็นเข้า YouTube ครับ How to edit video วิธีการตัดต่อง่ายๆเบื้องต้นสุดท้ายอัพลงจบแต่เรามาดูอีก step หนึ่งของเราเนี่ยเป็นบริษัท YouTube เล็กๆนะเพื่อนๆที่จะมีทีมงานเพิ่มขึ้นมานะเดี๋ยวก่อนจะไปดูตัดต่อเนี่ยขอแนะนำหนึ่งในบุคคลสำคัญเป็นคนจัดการบริหารหน้าที่ของทุกคนนะคือคุณไมค์นะครับเป็นผู้จัดการนะดุยิ่งกว่า แม่นะฮะ
ไม่จริง
แนะนำหน่อยครับแนะนำหน่อย
แนะนำทุกคลิปเลย
เอาเหรอเป็นไง
เออ
ดูก็เวลาเพื่อนๆหลายๆคนนะครับหรือลูกค้าท่านไหนเนี่ยติดต่อเข้ามานะก็จะคุยกับคุณไมค์นะครับถ้าพูดจาไม่ดงไม่ดีอะไรแล้วก็เม้นด่ากันได้นะ
ไม่มีแน่นอน
ไม่ใช่ไม่มีคำหยาบไม่มีลูกค้าเลยนะพี่เป็นดาราเหรอทำไมต้องมีผู้จัดการช่องจริงๆไม่ใช่นะเพื่อนๆเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าโทรมาถามว่าเอ้ยวันนี้ลงได้ไหมเราไม่รู้ตารางว่าเฮ้ยวันนี้เราว่างหรือเปล่าหรือวันนี้เราติดงานอะไรบางทีเราบอกผิดวันไปเนี่ยงานมันก็จะเสียก็เลยต้องมีหน้าที่จัดการตารางชีวิตให้กับทุกคนในนี้นะและนี่ครับก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของช่องเราก็คือทีมตัดต่อนะครับผมนี่พี่โมนะครับนี่แล้วก็อาวีนะอย่างที่บอกไปว่าตอนแรกเราใช้ iPhone ตัดพี่โมเนี่ยประสบการณ์ตัดวิดีโอมาร่วม20 ปีตอนนี้อายุ20เท่าไหร่พี่21 <laughs> ก็คือยืนยันว่าใช้ iPhone ตัดได้แต่ถ้าจะลงทุนหน่อยหรือที่บ้านเรามีคอมอยู่แล้วต้องคอมสเปคไหนเวลาไปซื้อคอมหรือไปอัปเกรดนี่เดี๋ยวถามมืออาชีพดีกว่าจะซื้อคอมตัดต่อเนี่ยมันต้องดูอะไรมั่งพี่เอาแบบไม่ต้องลงทุนเยอะ
ก็เน้นไปที่ CPU เป็นหลักครับ เหมือนเป็นหัวใจในการทำงานของโปรแกรมตัดต่อ ทำให้แบบตัด flow แล้วก็ render เร็วด้วย ไม่แพงมากก็แบบ i5 หรือไม่ก็ทาง Ryzen แรมก็แนะนำ 16 กิกครับ ถ้า 8 มันก็อาจจะน้อยไปสำหรับตัดต่อ การ์ดจอก็จำเป็นแต่ว่า มันไม่ขนาดนั้นก็ไม่ต้องเลือกที่มันแพงมากก็ได้สำหรับคนเริ่มต้น ถ้างบเหลือก็ค่อยไปอัพเล่นเกมอะไรก็ว่าไปครับ
อ๋อ ก็ว่าช่วงนี้นะครับ งานเริ่มช้านะเพื่อนๆ เครื่องนี้เล่นเกมดีไหมพี่
นั่งเล่นเพลินเลย
หน้าจอจำเป็นต้องมี 2 จอไหม
ถ้ามีจอเยอะพื้นที่ทำงานเราก็เยอะขึ้น จอเดียวก็ได้ ถ้าเริ่มต้นมันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
เราก็เลือกปกติก็ได้นะ คือบางคนจะไปดูแบบ True Color ใช่ไหมพี่แบบอยากได้เหมือนตัด MV อะไรเงี้ย แต่บางทีดูใน YouTube ดูแบบโทรศัพท์เครื่องเล็กๆอะเรื่องสีเพี้ยนมันก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นใหญ่ขนาดนั้นนะ สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่คอนเทนต์มากกว่า และนี่นะครับทุกคนมือตัดต่อวันที่2นะอาวีนะครับ การสักบนมือเนี่ยมันช่วยให้ตัดต่อเร็วขึ้นไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ฮะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเห็นมีรอยสักแล้วมันเท่
ไม่เกี่ยว
ช่วยบอกเทคนิคกับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆที่ดูอยู่หน่อยว่าแบบเอ้ยตัดต่อแล้วจริงๆงานมันยากไหม
ตอนแรกๆมันก็ยาก ถ้าเป็นมือใหม่เงี้ยก็ค่อยๆฝึกตัดก็ได้จากถ่ายตัวเองเดินแนะนำของรอบบ้านเงี้ยในการฝึกตัดก็ได้ เพราะมันจะช่วยในการเพิ่มความเร็วเพิ่มการชำนาญในการใช้โปรแกรมของเรามากขึ้น
แนะนำแบบหล่อเท่นะเพื่อนๆก็คือถูกต้องนะครับการตัดต่อมันก็เหมือนทุกอาชีพยังไงทำครั้งที่1กับทำครั้งที่100ผลมันก็ต่างกันอยู่แล้วนะตรงนี้มีอะไรอีกจะเป็นตารางงานของเดือนนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นที่วางอุปกรณ์ <laughs> ขี้เกียจเก็บอ่ะเพื่อนๆบางทีเราออกกองก็หยิบหยิบแล้วก็ไปเลยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ผมเนี่ยนั่งบ่อยที่สุดก็คือเป็นโต๊ะประชุม
เก้าอี้เราดีกว่า
นี่นะครับสวัสดีพี่ป๊อกกับพี่มากกี้นะที่เราจะไปสัมภาษณ์กันแล้วก็มีตากล้องกัน2คนนี่นะยืนอยู่โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่
น้องจิน น้องริชชี
ก็ขอสรุปเลยนะเพื่อนๆว่าถ้าใครอยากจะทำ
่
YouTube จริงจังรายจ่ายของผมแล้วกันเอาเป็น guideline ก่อนว่าเนี่ยทีมงาน
1 2 3 4 5
คนเนี่ยรายจ่ายเท่าไหร่อันดับแรกเลยครับเริ่มต้นด้วยเช่าสตู 50,000 บาทมันไม่มีแค่ห้องตรงนี้เพื่อนๆมีไอสตู green screen ที่ถ่ายเล่าเรื่อง4ล้อตรงนู้นอีกนะค่าเน็ตค่าน้ำค่าไฟ 2,000 และที่สำคัญที่สุดค่าทีมงานทั้งหมดนะครับรวมกันประมาณ 120,000 บาทโอ้โห ซึ่งถ้ารวมหมดแล้วเนี่ยรายจ่ายต่อเดือนของเราก็จะเท่ากับเบาๆครับ 172,000 แล้วถ้า1ปีก็เท่ากับ 2,064,000 บาทครับ เมื่อกี้เนี่ยเพื่อนๆเราก็เห็นรายจ่ายที่ผมต้องจ่ายทุกเดือนไปแล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นการลงทุนเริ่มต้นเอาของผมเองนะ
ก็จะมีกล้องโซนี่2ตัว GoPro 2ตัว ไมค์แบบ shotgun ไมค์แบบ wireless stabilizer กระเป๋ากล้องเลนส์
อยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทแล้วก็อุปกรณ์สำนักงานออฟฟิศต่างๆ
โต๊ะเก้าอี้ทีวีคอม2ตัวเครื่องปริ้น
รวมๆอีก 100,000 บาทรวมกันแล้วเนี่ยลงทุนเริ่มต้นไปร่วม 300,000 บาทนะเพื่อนเราไม่จำเป็นจะต้องลงทุนเยอะขนาดนั้นเหมือนที่เปรียบเทียบให้ฟังว่าจะเปิดร้านขายข้าวผัดอะแผงต้องเช่าวันละ500ก็เปิดได้ฉะนั้นแล้วจะลงทุนเท่าไหร่อยู่ที่ตัวเพื่อนเลยนะครับผมจริงๆตอนนี้นะเพื่อนๆก็ใกล้ถึงเวลานัดถ่าย How to ปังกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของพวกเราแล้วนะถ้าพร้อมแล้วไปกันดีกว่าครับผมเฮ้ยลืมไปรถเราจอดตากแดดนี่หว่าเมืองไทยเนี่ยแดดร้อนมากกลับมาหน้าร้อนแล้วฉะนั้นนะถ้าเราเกิดเราเดินไปเนี่ยลากอุปกรณ์ไปขึ้นรถปุ๊บเหงื่อแตกทั่ว makeup สาวๆเนี่ยไปหมดเราอยากให้รถเย็นเราก็แค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะเข้าแอป Honda Connect สั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์รอบึ้ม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 เก็บอุปกรณ์เตรียมของให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็ไปกันเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้นะผมก็อยู่ในเจ้า New Honda City Hatchback ตัวใหม่นะกำลังขับไปถ่ายรายการต่อเลย เวลาออกมาเป็นคลิปแล้วมันดูง่ายๆเนาะแบบว้าไปว้ามาสนุกสนานนะครับ แต่ว่านี่คือความเป็นจริงเบื้องหลังที่เราทำงานกันนะ แล้วเพื่อนๆเห็นว่าเอ้ยข้างหลังพอเรามีพื้นที่เพิ่มใช่ไหมช่วงนี้เราต้อง work life balance ทำงานก็ทำงานใช้ชีวิตแล้วก็ออกกำลังกายนะครับก็ได้เห็นถุงกอล์ฟอยู่ตรงนี้นะ ใครเป็นสปอนเซอร์ติดต่อมาได้นะครับช่วงนี้ตีกอล์ฟบ่อยแล้วก็เหลือที่นั่งให้คนนั่งได้อีก1คนด้วยนะพอพูดถึงเจ้ารถคันนี้กันบ้างพอมานั่งเนี่ยทัศนวิสัยการมองด้านหน้าด้านข้างด้านหลังโอ้โหสบายมากใครมานั่งตัวเล็กตัวใหญ่อะไรผมคิดว่าไม่อึดอัดแน่นอนนะเบาะนั่งเขาค่อนข้างกระชับกำลังดีส่วนตัวผมเนี่ยสูง177ใช่ไหมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคนะมันไม่ได้อึดอัดช่วงล่างของคันนี้รับรู้พื้นถนนได้ดีนะฮะเพื่อนๆ พูดถึงการควบคุมตัวรถเขานะไม่ว่าจะเป็น handling หรือว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยผมว่าความเร็วต่ำเขาทำได้โอเคเมื่อกี้พูดถึงเรื่องนั่งสบายเนี่ยเดี๋ยวผมพูดคนเดียวจะไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวถามคุณไมค์ครับนั่งสบายไหมครับ
สบายค่ะ
หน้าดูไม่สบายเลย
สบาย
ป่วยปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไม่ได้ป่วยเอาล่ะเพื่อนพูดถึงเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้กันหน่อยนะเป็นเครื่องยนต์1ลิตร3สูบเทอร์โบรีดแรงม้าได้122ตัวนะมันเป็นยังไงโอเคเราจะพูดถึงในการใช้งานจริงๆ <laughs> ต้องใช้คำว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันมันก็พอมีอารมณ์ให้เราสนุกที่จะเร่งแซงไปตามจังหวะบางช่วงของเขาขับรถก็ใจเย็นๆนะถ้าจะรีบไปปุ๊บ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 ก็ถึงเร็วกว่าเพื่อนเต็มที่เลยนะ5นาทีลงไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเพื่อนก็มาถึงแล้วครับปลอดภัยด้วยตอนนี้เนี่ยเราก็ใช้ความเร็วประมาณ 80-100 ช่วงล่างเขาถือว่าโอเคนะในย่านความเร็วประมาณนี้มันก็ยังทำให้เรามั่นใจอยู่ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเริ่มโหวงเหวงแล้วแล้วพูดถึงจอเขาเนี่ยผมชอบมากเลยนะระบบ infotainment มากับหน้าจอดิจิตอล touch screen ของเขาอะมันใช้งานง่ายแล้วมันก็ไม่อืดอะมี Apple CarPlay มาให้แล้วโอ้โหการวาง position ตรงนี้เป็น position ที่ขับรถไปด้วยแล้วเราปรับวิทยุลดเสียงไปด้วยเนี่ยรู้สึกว่าไม่อันตรายเกินไปก็รวมๆนะครับคันนี้เหมาะการใช้งานในชีวิตประจำวันคุ้มค่ามากๆไปตอนนี้เราก็ใกล้ถึงกองถ่ายของเราแล้วไปดูกันครับผมไป เอาแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้พวกเราก็ถึงกันแล้วครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ กับน้อง City Hatchback ของเรานี่ อุปกรณ์พร้อมเรียบร้อยเพราะอันนี้จะเป็นถุงกอล์ฟแล้วไม่เกี่ยวกับงานนะครับ ไปฮะ เรานัดกับพี่ป๊อกไว้ขึ้นไปเซ็ตอุปกรณ์กันดีกว่าครับผมไป เอาเพื่อนๆ ตอนนี้ใช่ไหมพวกเราเนี่ยก็มา set up อยู่ในโรงแรมเซ็นทรานะครับ ภาพที่เพื่อนๆจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ก็คือจะมี set up อุปกรณ์ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกกันครับไปครับ
ตอนเนี้ยความอยากได้หรือความอะไรมันมาฝังอยู่ในผมไง
ครับ
กลายเป็นว่าถ้าผมอยากได้
ผมต้อง
ต้องทำเองให้ได้ ผมต้องทำเองให้ได้เพราะว่าพ่อไม่มีวันให้
ขอบคุณมากสุดท้ายนิดนึงพี่ฝากคติประจำตัวหรือว่าจะเป็นกำลังใจในการทำงานของพี่ให้กับคนที่เขากำลังลำบากหรือหาแรงบันดาลใจอยู่ธุรกิจไม่ดีเลยพี่
ครับผม โอเค
ฮึบโอ้ย เรียบร้อยเพื่อนๆวันนี้ก็เสร็จภารกิจของเรานะครับได้เวลากลับบ้านเพื่อไปให้ทีมงานตัดต่อกันก่อนนะฮะ ตั้งได้เลยสบายสุดๆเพื่อนๆก็ได้เห็นว่าเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะมันก็ไม่ได้ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากจะสนุกถ้าเกิดว่าเรารักนะครับแล้วก็ขอสรุปสำหรับเจ้า Honda City New Hatchback ตัวนี้นะถ้าเพื่อนกำลังหารถทั้งใช้งานด้วยไปเที่ยวด้วยอเนกประสงค์จุของได้เยอะไปกันได้หลายๆคนก็ได้ผมก็ขอแนะนำให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มทำ YouTube นะไม่ต้องคิดเยอะทำเลยอย่าไปคาดหวังด้วยว่าจะต้องรวยต้องดังต้องอะไรเราทำในสิ่งที่เรารักแล้วเราจะไปเรื่อยๆเราจะไม่เครียดแล้วพอถึงวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนเห็นสิ่งที่เราตั้งใจสร้างขึ้นมาถึงเวลานั้นรายได้ก็จะเข้ามาเองนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูคลิปจนจบและก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับ The New City Hatchback จาก Honda ไว้ด้วยนะครับน้องคนนี้น่ารักมากๆนะแน่นอนกว่านั้นนะครับขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามดูคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปพี่ป๊อก Mindset เบื้องหลังของเขาด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ